เอาแบบ ราดเลยวะเนี่ย แดงใจวายวะเนี่ยมา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับเอาวันนี้มาคนเดียวพี่น้องบรรยากาศดีดีฝนฝ่าครึ้มพี่น้องฝนตกลิ้นบางเสาร์นี่พี่น้องได้เอ็นได้มาพี่น้องมาอีกแล้วใส่ตันลวกจิ้มพี่น้องโอ้ยใส่งามมามามาเสียน้ำกันพี่น้องกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะ มื้อนี้สูตรปั่นนะพี่น้องเด้อสูตรปั่นโอ้เห็นมั้เนาะลาดเลยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาลาดกันนะพี่น้องเด้อคนนะ เอาแบบ ลาดเลยวะเนี่ย ไหลพี่น้องไหล มามามาเสียบเสียบน้ำกันพี่น้อง <laughs> โอ้ไหลบ่ได้พี่น้อง เอาเสียบเสียบน้ำกันพี่น้องมา คักกรอบๆแล้วก็มีผักสะเดาผักหอม <laughs> ข้าวเหนียวนำ กินผู้เดียวมื้อนี้ อืม จิ้ม อืม ดึงมาทั้งพวงเลย อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง อืม ถั่วเจียวสำรองพี่น้อง <laughs> อืม คักขนาดเลย ช่วงนี้พายุเข้าพี่น้อง ฝนตกมาขึ้นกันเลย <laughs> อืม จิ้มนัวนะ แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> สีกเลย ผักสะเดาพี่น้อง กินยำได้ก็แซ่บยำนั้น <laughs> เอามาล้างเกลือพี่น้อง แล้วก็ต้ม ล้างเกลือหลายรอบ ต้มมันใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดโอ้หอมขนาดพี่น้องนะ อืม แต่ว่าสูตรการต้ม ใหญ่มันเปื่อยข้างหลายนะครับ เพราะว่าถ้ามันเปื่อยข้างหลายมันสิ มันมันสิออกเบิดพี่น้องมันสิบ่แซ่บพอ ซ้ำเอาให้มันสุกครับพอ สูตรนี้รับรอง แซ่บมันๆพี่น้องออกมันๆ เด็ดดีกว่าพี่น้อง แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ฝน คือเป็นลิ้นเนาะ ฝนไม่มีเมียพี่น้อง โอ้ว้าว โอ้ น้ำจิ้มนี่เอาแบบ ออกไปเปรี้ยวหวานๆพี่น้อง เข้ากันดีครับ อืม เด็ดกันพี่น้อง พวกมันใหญ่ อืม มันดีครับ เผ็ดๆเลย ยำเกึดๆเลย นี่ก็แซ่บด้วยพี่น้อง ยำกึดๆเลย อืม อิ่มพอดี คักนะพี่น้อง เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำกันพี่น้องก็ได้ลวกจิ้มใส้ตันพี่น้องราดราดไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บของแท้นะครับเด้อก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งในเฮ็ดคลิปดีๆนะครับมื้อนี้ยายหลอนบ่ได้มากินน้ำนะครับ มันเผ็ดน้ำพี่น้องก็เลยบ่ได้มากินน้ำเพิ่นใดแนวกินละนะครับก็ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นได้พี่น้องเด้อนะครับ ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเอามื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ